ตำนานเกาะคำชะโนด คำสาบานแห่งพญานาคราช
กลางทุ่งกว้างเหนืออำเภอบ้านดุงจออุดรธานี ชาวบ้านเล่าขานถึงเกาะคำชะโนดที่ล้อมรอบด้วยบึงน้ำและต้นชะโนดสูงฉลูด ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างเข้าไปยามค่ำคืน เด็กหนุ่มชื่อวุฒิกับเพื่อนอีกสองคนอยากพิสูจน์ว่าไม่มีสิ่งลี้ลับจริง พวกเขาเดินฝ่าหมอกยามค่ำพร้อมไฟฉายและกล้อง แต่เมื่อย่างเท้าเข้าเขตเกาะ หมอกเริ่มข้นจัดจนมองไม่เห็นกันเอง เสียงคล้ายคนพ่นลมหายใจเย็นๆ ดังอยู่ข้างหู เมื่อกลุ่มเพื่อนเดินต่อ พวกเขาพบทางเดินหินโบราณที่ไม่เคยมีในแผนที่ วุฒิสัมผัสได้ถึงแรงสั่นไหวเบาๆ ใต้ฝ่าเท้า แผ่นหินแต่ละก้อนสลักรูปพญานาคเจ็ดเศียรกำลังโอบรัดมนุษย์ จู่ๆ เพื่อนคนหนึ่งได้ยินเสียงกระซิบว่า คืนสัญญาหรือดับสูญ ทันใดนั้น เงาดำรูปร่างคล้ายงูยักษ์เลื้อยผ่านพุ่มไม้โฉนดหลังพวกเขา ทั้งสามผ่านถึงซุ้มประตูไม้ผุกร่อน ใต้ซุ้มมีรอยเล็บยาวกรีดเป็นทางยาว บรรยากาศเย็นเยียบผิดธรรมชาติ วุฒิหยิบกล้องขึ้นถ่ายภาพ แต่ในหน้าจอกล้องปรากฏหญิงผมยาวแต่งชุดขาวยืนหันหลัง ทั้งที่ตาเปล่าไม่เห็น เพื่อนคนหนึ่งตะโกนขอให้เธอหันกลับ เธอหันจริง พร้อมใบหน้าซีดเผือด ไร้ตา เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไปในเกาะ ต้นโฉนดที่เคยเขียวกลับกลายเป็นสีแดงเข้ม คล้ายเปื้อนเลือด เสียงเป่าปี่อีสานโบราณลอยมากับลม แม้ไม่มีใครอยู่รอบๆ หนึ่งในเพื่อนเริ่มเหมือนถูกสะกด เดินไปยังโคนต้นไม้ต้นหนึ่ง ก่อนล้มลงกับพื้น และพูดเสียงพญานาคโบราณ บ่วงแห่งคำสาบาน เจ้าไม่มีทางหนี พวกเขามาถึงบึงกลางเกาะที่เงียบผิดปกติ ผืนน้ำสะท้อนภาพท้องฟ้าสีดำแม้เป็นช่วงบ่าย เงาพญานาคใหญ่เลื้อยใต้ผิวน้ำ สะเก็ดเกล็ดแสงสะท้อนในดวงตา จู่ๆ เพื่อนอีกคนถูกกระชากลงน้ำอย่างแรง เงียบนิ่งไม่มีร่องรอย มีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ เหมือนมีบางสิ่งกำลังยิ้มอยู่ใต้ผืนน้ำ วุฒเหลือเพียงคนเดียว เขาหนีไปจนถึงถ้ำหินปูนขนาดใหญ่ ลึกเข้าไปในเกาะ ถ้ำเต็มไปด้วยเศียรพญานาคที่ถูกสลักไว้ประหนึ่งจ้องมอง ภายในมีกระดูกมนุษย์กระจัดกระจาย เสียงคำรามแผ่วๆ ดังจากส่วนลึก มีคำจารึกโบราณบนผนังเขียนว่า ผู้ผิดสัญญาจะกลายเป็นหนึ่งในบ่วงอาฆาต เขาเดินไปถึงลานเปิดกลางเกาะ มีแท่นหินกลมตรงกลางเต็มไปด้วยเลือดแห้งกระกรัง รอบแท่นมีรูปปั้นพญานาคขนาดมหึมาล้อมรอบ มันเคลื่อนไหวได้ช้าๆ วุฒได้ยินเสียงในหัวบอกให้ มอบวิญญาณหรือร่างจะเป็นของข้า เขาเริ่มเห็นภาพตัวเองถูกพันด้วยลำตัวงูยักษ์ทีละรอบ ทีละรอบ หญิงสาวโบราณในชุดผ้าไหมไทยปรากฏขึ้นกลางหมอก เธอมีดวงตาแดงสด ไม่มีขอบตาดำ เธออ้างว่าเป็นนาคีผู้พิทักษ์ธรรมสัญญา และใครก็ตามที่เหยียบเกาะโดยไร้พิธีกรรมจะต้องกลืนหาย เธอขอให้วุฒิเลือก ถวายเลือดตนเอง หรือเดินต่อจนถึงบ่วงนาคา ทันทีที่เขาปฏิเสธ เสียงแผ่นดินสั่นสะเทือน ดินเริ่มยุบจากใจกลางเกาะ พญานาคสีดำมันวาว ความยาวนับสิบเมตร พุ่งขึ้นจากบึง พร้อมดวงตาสีทอง เจ้าเข้ามาโดยไร้การขอ อธิษฐานโดยไร้หัวใจ จงกลายเป็นบ่าวของข้า เสียงคำรามสะท้านไปทั่วทั้งเกาะ ต้นชะโนดพังลงทีละต้นเหมือนยอมสยบ เช้าวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่พบเพียงรองเท้าและกล้องตกอยู่ริมทางเข้าคำชะโนด ภาพในกล้องมีเพียงใบหน้าของวุฒิที่หายไปอย่างบ้าคลั่ง และภาพสุดท้ายคือ พญานาคจ้องมองตรงเข้ากล้อง พร้อมรอยยิ้มแสยะ ไม่มีใครเจอวุฒิหรือเพื่อนของเขาอีกเลย แต่ทุกคืนที่หมอกลงจัด หากฟังเงียบๆ จะได้ยินเสียงกระซิบจากเกาะว่า จงรักษาคำสาบาน หากไม่อยากเป็นเหยื่อคนต่อไป